ยังตั้ง gimbal ไม่เป็นเลยอ่ะต้องตั้ง balance ยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบ อันดับแรกนะครับ เราต้องขันตัวนี้ครับตัว plate เนี่ยให้มันแน่นที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้นะ ซึ่งพี่เล้งเองใช้วิธีการเอาตัว plate เนี่ยมาติดกับขอบกล้องแบบนี้ก่อนอันดับแรกครับ ทีนี้ก็มาใส่กับตัว gimbal นะครับ ซึ่งตัวไม้กันสั่นหรือว่า gimbal ที่พี่เล้งใช้ตัวนี้มันคือ zhiyun weebill S นะครับ ก็เป็นตัวที่เบาและพกพาง่ายครับ เวลาเพื่อนๆจะเลือกซื้อ gimbal นะก็ดูก่อนนะครับว่า gimbal ที่เราใช้เนี่ยมันรับน้ำหนักกล้องนะครับได้กี่กิโลนะกล้องพร้อมเลนส์นะครับบางครั้งเราไปเจอแบบว่าเราชอบรุ่นนี้ใช่ไหมครับแต่กลายเป็นว่ารุ่นนี้เนี่ยมันอาจจะรับน้ำหนักกล้องกับเลนส์ที่เราใช้อยู่ไม่ได้ครับเป็นไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นคืออย่าลืมเช็คตัวนี้นะครับข้อแรกนะ วิธีการตั้ง gimbal นะครับปกติเนี่ยจะมี สอง แบบนะครับแบบแรกคือล็อกทีละแกนปลดแกนนี้ก่อนครับนี่เห็นปะแกนนี้ก่อนนะ พี่เล้งก็จะทำการนะครับ balance ระดับให้ได้ก่อน ซึ่งจะปรับไปที่ระยะเลนส์ที่วายที่สุดหรือว่าองศาเลนส์ที่กว้างสุดที่เรามีกับเลนส์ตัวนั้นนะครับนี่ ซึ่งวิธีการ balance พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะนิ่งเลย มันจะไม่มีการโคลงนี่คือถือว่า balance แล้วนะครับ แล้วก็ล็อกเลยครับปลดล็อกตัวที่สองตัวนี้นะครับปึ้งนี้นะครับ เนี่ยถ้ามันอยู่ตรงกลางมันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าเกิดว่ามันเสีย balance นิดเดียวเนี่ย มันก็จะเอียงเข้าไปแบบนี้เห็นปะเนี่ยเพราะฉะนั้นคือขั้นตอนเนี้ยมันเราต้องใจเย็นครับต้องใจเย็นนะพอได้ปั๊บเนี่ยเราก็ล็อกอีกตัวครับแกนนี้ด้านหลังนะจะมีตัวนี้ด้วยครับแกนนี้นะ เนี่ยเวลาที่เรา balance เนี่ยอย่าลืมปรับตัวแกนที่เนี่ยถ้าเกิดมันทิ้งดิ่งมาข้างหน้าแบบนี้แสดงว่ามันหนักห้อยหน้าเกินไปนะครับขยับนะตำแหน่งให้มันพอดีครับ ปึ๊บ อย่างเงี้ยถ้าเกิดมันลงหลังไปนิดนึงใช่ไหมเราก็นะครับขยับ ขึ้นมานิดนึง นิดเดียวนะครับเนี่ยอยู่ละเห็นไหมเนี่ยอยู่ละเห็นปะแล้วก็ดูซิอยู่ไหม อ่าอย่างเงี้ยถือว่าโอเคนะ อย่างเงี้ยมันจะไม่มีการพลิกไปพลิกมาแบบนี้ถือว่าแกนโอเคแล้วครับถือว่า balance ได้แล้วนะครับทีนี้แกนสุดท้ายคือปรับตัวนี้ด้านล่างครับปึ้งนะมันหมุนช้าครับเนี่ยดูซิว่ามีการแกว่งไหมอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเห็นปะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าแกนทุกแกนสมบูรณ์แล้วครับนะครับ ทีนี้เราเปิดสวิตช์เลยครับกดสวิตช์ค้างปึ๊บอ่าติดแล้วเห็นปะ มันจะ balance ครับวิธีการดูง่ายๆว่า balance ไม่ balance นะครับก็คือถ้าเกิดว่ามันสั่นเป็นเจ้าเข้าเนี่ยแสดงว่าคุณ balance ยังไม่ดีครับอันนี้คือวิธีการที่หนึ่งนะวิธีการที่สองที่พี่เล้งทำบ่อยๆแล้วทีมวิดีโอแนะนำพี่เล้งตั้งแต่ตอนนี้ได้ gimbal ใหม่ๆหลายปีก่อนนะครับว่าพี่เล้งตั้งแบบสามแกนเลยคือหมายถึงว่าปลดทั้งสามแกนบอกเลยวิธีนี้ยากนิดนึงนะแต่พี่เล้งมองว่ามันจะ balance ง่ายกว่านะพี่เล้งลองแล้วจริงๆรู้สึกง่ายกว่าจริงๆนะครับพอมันเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยพี่เล้งก็ balance เลยครับเนี่ยปรับทีละแกน มันจะทำให้ปรับได้เร็วขึ้นครับปึ๊บเนี่ยยัง balance ไม่ได้นะ เนี่ยเนี่ยเห็นปะอย่างเงี้ยคือถ้ามันอยู่มันจะอยู่เลยครับทั้งสามแกนนะมันจะอยู่หมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะถือว่าโอเคนะแบบนี้นิดเดียวแล้วก็ล็อก อืม เนี่ยอยู่แล้วครับเห็นปะ คือเพื่อนๆเนี่ยลองลองหานะครับแนวทางตัวเองดูนะต้องฝึกฝนทำเรื่อยๆนะครับอ่าลองดูนะครับพอเปิดสวิตช์ปั๊บนะอ่าตอนเนี้ย มันจะไม่มีการสั่นเลยครับเนี่ย balance แล้วเห็นปะเออซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ balance เนี่ยมันจะสั่นเป็นเจ้าเข้านะการ balance gimbal เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่งงๆยากๆช่วงแรกนะแต่พอทำเป็นปั๊บเนี่ยเพื่อนๆจะคล่องมากนะครับแค่นี้ก็จะได้ gimbal ไปใช้งานกันแล้วถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด save คลิปไปด้วยนะครับพี่เล้งถึงบอกเพื่อนๆนะครับ